สวัสดีครับพี่น้องครับ ผู้ที่เข้ามารับชมช่องพ่อใหญ่แป๊กวัดสะเถาะครับ มื้อนี้มาพบกับพี่น้องนะครับ คือเก่ากับบรรยากาศยามมื้อแลง มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังซื่อๆดอกครับผม บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ บ่รอดครับ บ่รอด บ่รอดคือเก่า บ่รอด เป็นหยังคือว่าบ่รอดติ โควิดมายาม แต่บ่ติดครับ บ่ติด ผมบ่ติดเด้อ ครอบครัวครับ โอ้ย ผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าติดนี่แหละอันตราย โควิดมันคือว่าล่ะครับ มันนี่แหละ คันสำหรับคนที่วัยฉกรรจ์ วัยหนุ่ม วัยหยังนี่ คันบ่แม่นผู้สูงอายุนี่ ส่วนมากก็สิบ่ตื่นดอกครับ บ่ตื่น บ่ง่ายคือบ่ตื่น แต่ว่าผู้เฒ่านี่ติ พี่น้องเอ้ย ทั้งเป็นเบาหวาน ทั้งเป็นโรคปอด โรคหยังครับ ผสมผสาน แรกๆ หมอก็ว่าบ่ติด บ่แม่น ตรวจแล้วก็บ่มี ว่าเป็นวัณโรค กินยาจน 5-6 มื้อ อยู่เป็น 10 มื้อครับ ออกมาบ่ได้พอ 2 มื้อครับ ไข้ขึ้นสูง กลับคืนไป ไปตรวจว่าเป็นโควิด พี่น้องเอ้ย เอ้ งงกับการสาธารณสุขอยู่ดอก ระบบสาธารณสุขเขาตรวจบ่พ้อคือจั่งใดซั่นเนี่ย นี่งงอยู่เนี่ย ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใด คอมเมนต์มาให้ฟังเบิ่งดูครับพี่น้องครับ ตรวจ ไปหาหมอคล้ายๆโควิดนะครับ ปวดลงปอด น้ำท่วมปอด ผู้เฒ่านี่ อายุ 70 กว่าปี 70 เศษๆ 72 73 เนี่ย ตรวจห้องแล็บก็บ่พ้อ ตรวจนั่นก็บ่พ้อ ว่าเป็นวัณโรคก็มารักษา พอประมาณก็หายครับ บ่แม่นหายหรอกครับ หมายถึงว่าทุเลาก็ให้มารักษาอยู่บ้าน บัดทีนี้ เอาต่อครับพี่น้องครับ บางหันมีสายเข้า ก็บ่เข้าใจคือกันครับ กับมาตรการต่างๆในการดูแลผู้ป่วยใน แล้วก็การตรวจเช็ค แต่บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกครับ แต่ว่ามันระบบมันเป็นจั่งใดบุครับ ถามว่าซีเรียสบ่โควิดอะครับ บ่ซีเรียสครับ สำหรับผู้ที่บ่เป็นประเภท 60 608 ผู้สูงอายุกับเด็กน้อยก็ซีเรียสอยู่นะครับ ผู้ อันนี้ยัง ออกมาว่าแต่พอ 2 มื้อว่าติดโควิด ตอนอยู่โรงพยาบาลบ่ติดเนี่ยครับ ผมก็สงสัยคือกันนะครับ เอา ผู้ใดมีความรู้จั่งใดพี่น้องก็คอมเมนต์มาเบิ่งดูครับ เอา มันเป็นจั่งซี้เด้อ เป็นจั่งซี้ เอา โดยความสงสัยของผมนะครับ ผมก็ว่ามันผมคักแน่อยู่ล่ะ ในการดูแล ในการสอบถามทางหมอนี่ เอาไปเอามาติดโควิดครับ การวินิจฉัยโรคอาจสิผิดพลาดหรือจั่งใดนะครับ บ่จักครับ บ่เข้าใจคือกัน บ่เข้าใจทางหมอคือกันนะครับ ระบบการเฮ็ดเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นตรวจวิธีใด ตรวจบ่พ้อครับพี่น้อง ตรวจบ่พ้อ ซึ่งก็มันก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ ตอนนี้ก็ติดเป็นบางคนนะครับ แต่ผมคลุกคลีอยู่นี่ผมก็บ่ติดหรอกครับ ตรวจเบื้องต้นบ่ติด คลุกคลีคือมันกำลังดีก็บ่จัก ฉีดเข็มก็สามเข็มแล้วนะครับ ฉีดทั้งหมดสามเข็มแล้ว ก็รู้สึกว่ามันก็ใกล้ชิดแน่ สัมผัสแน่กับผู้ติดเชื้อแหละครับ แต่ว่าบ่ทันได้ถึงติดนะครับ บ่ได้ติดเพิ่น เนี่ยแหละเกิดความสงสัยอยู่ บัดเจ็บคอน้อยๆ ไอน้อยๆ ก็ตรวจพ้อโลดนี่นะ พ้อแว่โลด เอา พี่น้องก็ระมัดระวังเด้อนะครับ มาระมัดระวัง เพราะว่าเขาก็สิประกาศเป็นโรคท้องถิ่นล่ะ หมอก็พยายามที่สิเร่งได้ฉีดยา ฉีดยานะครับ จักมันได้ผลส่ำใด บ่ได้ผลส่ำใด เฮาก็บ่ทันฮู้ล่ะนะครับ ก็ฉีดไปพี่น้อง เพิ่นพาฉีดก็ฉีดครับ บ่มีผู้ใดอยากติดดอกครับ ถึงว่าสิบ่ทัน บ่อันตรายเดี๋ยวนี้ก็บ่อยากติดครับ บ่ฮู้ว่าผลในอนาคตมันสิเป็นจั่งใด ฉะนั้นพี่น้องก็รักษาสุขภาพเด้อนะครับ ผมก็รักษาสุขภาพคือกันนะครับ สิไปฮอดไสก็บ่จักนะครับ เพราะว่าครอบครัวติดแล้ว
กล่องละ 39 บาท แต่ต้องมีอัน อะไรอ่ะ อันวอลเล็ต
โอ้
ทรูมันนี่วอลเล็ต
ทรูมันนี่วอลเล็ตบ่ให้ฟรีบ่ติ
ไม่ได้ให้ฟรี เขาซื้อผ่านทรูมันนี่วอลเล็ต
อ๋อ ไปซื้อได้อีกพุ่นบ่
ซื้อได้อีกอยู่
พ่อไปซื้อได้อีกได้บ่นี่
ได้
แต่ต้องเสียตังค์ 39 บาท
แม่น
ทรูมันนี่วอลเล็ต
กล่องละ 39 บาท แม่ได้มา 234 บาท
แต่ตรวจ ATK พี่น้องนี่ไปตรวจกล่องละ 39 บาท แต่ต้องผ่านวอลเล็ต ทรูมันนี่วอลเล็ต
ไม่ใช่
โอ้
วอลเล็ต
เอา จะมาซื้อมาอีก ไปตรวจเบิ่งเจ้าของกัน ตรวจ
หกกล่องนี่ หกกล่องนี้ 239 บาท
โอ้
234 บาท เนี่ย มันก็ถืกได้ล่ะ กล่องละ 39 บาท
ก็จะตรวจพี่น้องเลย ตรวจเช็คเรื่อย
ๆ น้องไปเปิดกับนั่น โอ้ย
เอา จังไดก็เว้าสู่พี่สู่น้องฟังซื่อดอกครับผม บ่มีหยังหลายดอก เว้าเรื่องโควิดให้พี่น้องฟัง บ่มีเวลาไปอัดคลิปพี่น้องครับ มื้อเช้านี่ก็ไปทำภารกิจอยู่ หังบ่มีเวลาอัดคลิป จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ ผู้ใหญ่แปลกว่าซั่นเถาะ เพราะถือว่ามันสิมาฮอดเจ้าของ